เก็บร้านแล้วไปเก็บลองกองในสวนกันดีกว่า โอ้ยโอ้ยลองกองจะร่วงแล้วและนี่คือลองกองทั้งหมดที่เราเก็บได้จากเก้าต้นมีลูกอยู่ต้นเดียวเบาเบาเบา อืม ไปลุยกันเก็บลองกองในสวนถึงต้นลองกองแล้วอุ้ยทำไมถึงเร็วจังเอ้ากำลังสนุกเลยอ่ะ โอ้โห <laughs> นี่เลยลองกองของเราแต่ทำไมลองกองสวนเรามันลูกเล็กจังเลยโอ้ คือสุกหมดแล้วว่ะแต่ละอันน่ะ นี่ชื่อเฮ้ย เราจะว่าลูกเล็กไม่ได้นะลูกใหญ่ก็มีนะ ปึ๊บกินได้ทุกลูกแล้วแหละเดี๋ยวชิมให้ดู ปั๊บเล็งมือ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ถ้าตำน้ำพริกจิ้มนะโหนี่เต็มพวงนี่ ดูสิจิ๋วมากใครมีวิธีดูแลรองกองนะให้ลูกใหญ่เหมือนที่เขาขายกัน <laughs> บอกหนูได้นะทุกคน ของหนูลูกจิ๋วมากแต่รสชาติเหมือนลูกใหญ่เลยแต่เราอยากให้ลูกใหญ่กว่านี้ มีน้องนกมากินด้วยหายไปแล้วลูกนึง ตัดเลยแหละแสดงว่าอร่อยนะพวงนี้น้องนกกินไปแล้วโอ๊ย อืม ยังอีก ยัง ไม่อีก มันไม่ใช่แม่นาคนั้น อันนี้เดี๋ยวพี่จะลงตะกร้าเปล่าดูดิหนึ่ง สองสามปั๊บไป ลงตะกร้าแล้วไม่ได้มีต้นเดียวนะทุกคนลองกองอ่ะมีหลายต้นมากแต่มีลูกอยู่ต้นเดียว ไม่รู้ว่าเพราะอะไรลูกเล็กอีกต่างหาก ไม่แพ้ตลาดไทยแน่นอนขอบอกนี่จิตลิศกินได้ไหมเนี่ยน่ารักจริงๆทำไมน่ารักอะไรขนาดนี้ กลับบ้านกันหนาวลองกองไปให้ตากับยายกินมาดูกันว่ารอบนี้ตาจะชอบไหมเพราะว่าตอนที่เป็นมังคุดตาชอบมากเลยโอ๊ยโอ๊ยรถก็สิ่งให้ล่ะตาเมื่อวานมังคุดวันนี้ลองกอง อ่า เดินไปไหนเนี่ย
จะเอาข้าวมากิน
เอามากินข้าวเย็นแล้ว
ข้าวเย็นแล้ว